สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่เป็นการตั้ง controller นะครับ ตั้งจอย ให้มาขับง่ายนะครับ เหมาะสำหรับวิ่ง track เลย อันแรกให้เราไปที่ controller ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ชัวร์นะครับว่าเรา ตั้งเป็น x 360 default นะครับ ตอนแรกมันจะให้มาอย่างนี้นะครับ ก็เสือกขับยากก็มากเลย แล้วก็ตั้ง speed sensitive นะครับ ไปที่ 50 ครับ อย่างอื่นไม่ต้องสนนะครับ แล้วก็ steering speed นะครับ ให้ไปที่ 25 แกมมานะครับ ให้ไปที่ 1.7 แล้วก็ filter นะครับ ให้ไปที่ 0.23 dead zone นะครับ ให้ไปที่ 0.03 โอเคครับ ทั้งหมดแล้ว